ขยายพันธุ์นะครับนี่มอนสเตร่าไจแอนท์ สวัสดีครับมีช่องคอมิก Channel นะครับวันนี้ นี่ผมจะมา ทำการขยายพันธุ์นะครับนี่มอนสเตร่าไจแอนท์นะครับเราไปซื้อมาต้นใหญ่อย่างนี้เลยดูตัวนี้นะครับผมก็จะนี่เลยทำการจัดการจะเอาประมาณสักเนี่ยกิ่งนี้ เห็นไหมกิ่งนี้ ก็ประมาณอยู่ประมาณสัก3ใบนะครับจะเป็นต้นใหญ่มากดูครับโอ้โห จะขยายพันธุ์แบบ ง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลย ตอนนี้อุ้ยอ่ะนี่ครับต้นใหญ่มากเลยมอนสเตร่าผมเราก็จะดูอุปกรณ์ที่เราจะขยายพันธุ์นะครับก็จะมีผมก็จะใช้ ตัวนี้ตัด ตัวนี้ตัด แล้วก็จะมีดินอันนี้ครับ ผมเพาะ ใช้ดินจากซื้อมานะเป็นของปลูกมอนสเตร่าโดยเฉพาะเลย นี่ครับ ทำไมผมถึงใช้ดินนี้ครับไม่ทำไมถึงไม่ใช้ไอตัว ขุยมะพร้าวผมไม่มีครับ
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
ผมไม่มีครับ จะให้ดูต้นเล็กที่ผมปลูกไว้ มอนสเตล่าต้นเล็กของผมนี่เป็นไงครับนี่ครับมอนสเตล่าต้นเล็กของผมครับต้นนี้ดูครับไอ้ตัวนี้ผมเพาะพันธุ์จาก ดินไอ้นี่นะครับดินที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนี่กำลังโตเลยผมก็จะใช้ดินตัวนี้แหละมันชุ่มน้ำดีน่าจะเป็นมะพร้าวบดมาแล้วครับเป็นขุยมะพร้าวบดมาแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ เห็นไหมครับ ดินก็จะ ค่อนข้างแบบ ชุ่มน้ำดี อ่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะครับการขยายพันธุ์มอนสเตล่าของเราแบบง่ายๆกันเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ ขยายพันธุ์นะครับเจ้ามอนสเตล่าไจแอนท์ต้นใหญ่ของเรานะครับโดยการที่ผมจะใช้ตัวนี้ตัดเข้าไปเขาให้เรานับจากก้านนะครับย้ายมานับจากก้านตัวนี้ก้านที่ออกมานะก้านที่เราเนี่ยให้มันมีนี่ครับท่อน้ำเลี้ยงตัวนี้ด้วย ให้ตัวนี้ มีรากอะไรไม่รู้เนี่ย ยาวเบื่อเลยดูดิ ก็สัก3 ถึง 4ใบนะครับนี่ใบที่1ใบที่2ใบที่3ก็จะอยู่ประมาณนี้3ข้อนะครับก็จะเป็นใบใหญ่ทั้งนั้นเลยนี่ที่เราจะขยายกันนะครับ แล้วมันจะมีต้นเล็กๆด้วยครับนี่ ต้นเล็กๆที่เพิ่งเกิดใหม่ นี่ครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีหน่อมาเขาบอกว่าหน่อตรงนี้ครับมันสามารถที่จะ ด่างขึ้นได้นะถ้าเป็นพันธุ์แบบนี้ทำให้มันด่างขึ้นได้อ่ะเดี๋ยวผมมาตัดก่อนเลยนะตัดตรงนี้ขยายออกมาข้อที่เราตัด ข้อที่3เรียบร้อย แวบ ตัดง่ายๆกันเลย นี่ เราก็จะได้ต้นแรกออกมา ต้นแรกนะครับที่เราขยายออกมาปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยเอาต้นที่เราจะขยายครับก็จะได้ต้นใหญ่เลยขอใจหน่อย ต้นแรกที่เราตัดออกมาครับนี่จะเป็นใบใหญ่เลยเห็นไหม แล้วเราก็ทำการเดี๋ยวเราจะที่จริงต้องเอาปูนแดงนะครับทาตรงนี้ก่อนสัก 15-20 นาทีเนาะ แล้วก็เอามาปลูกได้ก็จัดให้สวย ฝากตรงก่อนทำท่าก่อน เราก็จะได้ฟอร์มประมาณนี้นี่ แล้วก็ เอาดินมาใส่เพิ่มเติมครับจริงๆแล้วตรงนี้ครับใช้ขุยพวกขุยมะพร้าวอะไรพวกนี้จะดีกว่า ไม่เปลืองด้วยไม่เปลืองด้วย บางคนก็จะฝังกบมิดรากไปเลยนะ ผมไม่เยอะ ฟอร์มใบของเราก็จะได้ประมาณนี้โอ้หมาเห่าด้วย ง่ายๆผมก็กดดินไป กดดินไปตรงนี้เราจะใส่ให้มิดให้ไอ้นี่เยอะก็ได้นะ ดินตรงนี้ครับให้มันเต็มเลยก็ได้ แต่อยากให้มันรากออกเนี่ยเราก็ต้องใส่ให้มันแบบลอยๆหน่อยใส่อยู่บนๆหน่อยโอ้ยหมาเห่าบานเลยวะ ใส่ดินถมเข้าไปอีก ดินเรามีเยอะครับใส่เข้าไป ผมเอาดินตรงนี้เป็นดินปลูกมอนโดยตรงนะครับโดยเฉพาะของมันเลย ปึ๊บ เราจะได้มอนต้นใหญ่ของเราให้กดดินข้างๆนะครับ ให้กดดินข้างๆเพื่อให้มันแน่นตรงนี้ใครมีปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยได้นะ เราก็จะได้ฟอร์มนี่ไงครับโอ้โหมอนสเตล่ามอนสเตล่าต้นใหญ่มาเลยครับหนักด้วย ตาย นี่ครับ เป็นไงครับเรียบร้อยต้นมอนสเตล่าผมก็ประมาณนี้ที่แยกออกจากต้นเนาะเดี๋ยวให้ดูต้นเก่า ต้นเก่าที่เราแยกไปครับเห็นไหม พวกนี้ก็จะขึ้นมาใหม่อีกเราก็สามารถแยกได้อีกครับอันนี้นะครับผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญการเพาะต้นไม้นะแต่ตอนนี้ชอบต้นไม้มอนสเตล่านะครับเป็นพิเศษหน่อยก็เลยเอามาขยายพันธุ์ให้ดูครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมขยายเสร็จแล้วนะครับว่าต้นนี้แตกหน่อออกมาไหมหรืออะไรครับอาจจะแตกหน่อมาให้เราชมอีกนะครับดูครับ ใบใหญ่ด้วยเราก็แตกมาได้อีกต้นหนึ่งเลยเป็นฟอร์มใหม่เดี๋ยวเรารดน้ำต้นไม้กันนะครับกระถางใหญ่ผมจะใส่ดินไปอีก ตรงนี้ใครจะใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปเพิ่มก็ได้นะครับแต่ว่าดินในนี้มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับมะพร้าวครับมะพร้าวสับ บดละเอียดบดละเอียดได้ประมาณนี้นี่ครับมอนสเตล่าของเรามอนสเตล่าไจแอนท์นะครับเป็นไงครับสวยไหมฟอร์มต้นใหญ่เลยตัดออกมาจาก ต้นเมื่อกี้ครับขยายออกมาเป็นแบบที่เราขยายพันธุ์นะครับเราลองรดน้ำกันดูดินเราก็หมดไปหลายถุงอยู่นะครับ มอนสเตล่าชอบน้ำนะครับ จริงๆแล้วมอนสเตล่าเนี่ยชอบน้ำรดไปเลยชุ่มๆ เดี๋ยวมันก็อยู่ในนี้เอง ชุ่มมากก็อาจจะรากเน่าได้ต้อง ระวังนะครับ ผมเอาแค่นี้พอ ให้มันชุ่มๆนี่ ครับเป็นไงครับมอนสเตอร่าที่เราขยาย จากต้นเล็กมานะครับไอ้ต้นใหญ่เมื่อกี้นะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ เราจะทำให้รากแบบลอยอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ย รากลอยๆอย่างนี้พอเรารากลอยปุ๊บมันก็จะขึ้นง่ายนี่เป็นอีกต้นหนึ่งที่เราตัดออกมาเพื่อที่เขาจะได้แตกหน่อใหม่นะครับแตกใหม่เราก็ขยายได้อีก ตรงนี้ก็ ใบกำลังเริ่มแบบเป็นแฉก พอเราใบมันออกมาจะเป็นใบเล็กนี้ครับแล้วก็จะเป็นแฉกเป็นแฉก โอเคเดี๋ยวเราประมาณนี้ครับขยายพันธุ์มอนสเตอร่าง่ายๆครับ ครับก็สวัสดีครับ ตอนนี้ครับเราจะไปอัปเดตต้นมอนสเตอร่าของเรานะครับที่เราปลูกเมื่อประมาณเดือน2เดือนที่แล้วนะว่า มันเป็นไงบ้างครับขยายพันธุ์ได้ไหมแล้วก็ออกมาแตกหน่อไหมครับที่เราตอนไปตัดไปง่ายๆในช่วงที่เราขยายพันธุ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้ต้นที่เราตัดแตกหน่อขึ้นมานะครับเป็นยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ต้นมอนสเตอร่าต้นเล็กของเรานะครับที่เราตัดไปจำได้ไหมนี่ ที่เราตัดไปนะครับมันมี กิ่งตรงนี้แยกออกมานี่เห็นไหม มันจะเป็นเหมือนใบใหม่ครับที่ขึ้นมาอีก2ใบนะ มีฝั่งนี้ด้วยอีกใบหนึ่งเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นแบบ คล้ายๆใบที่จะขึ้นมานะครับไอ้ต้นที่เราตัดไปต้นแรกส่วนนอกตรงนี้ ก็จะสังเกตได้ว่ามันขึ้นมาอีกใบหนึ่งก็จะขยายพันธุ์ได้ง่ายมากครับไอ้ต้นมอนสเตอร่าเนี่ยแต่เพียงแค่ว่าที่เขาเล่นกันนะครับนิยมกันก็จะเป็นพวกใบด่างอะไรพวกนี้แต่เป็นไม้ฟอกอากาศซึ่งถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคาอะไรมันมากมายครับเราก็นี่ครับ จัดฟอร์มที่สวยมันก็อยู่ได้แล้วแต่ส่วนอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวมันอยู่ลึกเลยผมเอาไว้ลบๆหน่อย นี่ มันออกใบมาเลยครับต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่ต้นนี้ผมแปลกให้ดูมันออกใบมาเลยมันออกมาจากกิ่งต้นนี้เลยนี่ครับมันออกมาจากกิ่งปุ๊บ มันก็กลายเป็นใบใหญ่ที่มีหยักเลยแต่จะสังเกตได้ว่าสีมันจะต่างกันเห็นไหมครับเพราะนี่เพิ่งออกมาได้ประมาณสัก 4-5 วันใบก็ยังแบบหน้าคว่ำอยู่อย่างนี้นะครับผมก็ได้เปลี่ยนกระถางด้วยนะเปลี่ยนกระถางอันนี้เพราะว่ารากมันขึ้นเยอะแล้วพอเราย้ายไปที่ไหนเงี้ยมันจะไม่ลำบากผมก็เลยไปใส่ต้นนี้แทนนี้ ใหญ่เนาะก็มีประมาณนี้ครับในการขยายพันธุ์ของเราเนาะก็สังเกตง่ายๆครับถ้าดินดีน้ำดีครับเราก็สามารถที่จะ มีปุ๋ยดีด้วยนะ ขยายพันธุ์ง่ายๆครับพวกต้นไม้นะครับอาจจะซื้อต้นใหญ่มาที่เราไปซื้อมาครับหลักร้อยครับเราก็มาขยายได้ครับเนี่ยเราจัดฟอร์มให้สวยๆใช่ไหมเราก็สามารถไปขยายได้ต้นละ100 200ใส่กระถางสวยๆนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับในคลิปนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุณหมี Channel ด้วยครับ รีวิวในการขยายพันธุ์ต้นมอนสเตอร่านะครับไปแล้วบ๊ายบาย